สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Biker Nut ที วี โอเค วันนี้อยู่กับเกม My Hero Pixel นะครับ วันนี้ผมจะพามาวิธีได้รับเหรียญอาวุธทองนั่นเอง โอเค ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปรับชมวิธีการหาเหรียญอาวุธทองกันเลยดีกว่าครับผม ไปกัน
Slowly kisses passing by the river.
โอเค เอาเราก็เริ่มจากของ มันก็จะมีสายฟรีและสายเติมเงินนะครับ ใครเติมเงินก็จะเทพไว เก่งไว มันไว โอเค นั้นผมจะพามาสายฟรี วิธีได้รับของสายฟรีกันก่อนนะครับ สายฟรีมันก็จะมีที่นี่เลย กดไปที่นี่มันก็จะมีที่ Diary นี่ครับ แล้วก็ดูเลย นี่ผมเล่นมาถึง ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้ว นี่เป็นไงครับ พอเราเล่นผ่านด่านเก็บดาวไปเรื่อยๆเวลามันปลดล็อกมันก็จะได้เหรียญอาวุธสีทองมาหนึ่งอันนี่ครับ เราก็ดูไปเลย มันก็จะได้รับของรางวัลมากมาย เพื่อนๆก็อย่าลืมลงเก็บดาวกันด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ก็ได้อีกแล้ว โอเค ต่อไปคือความสำเร็จ นี่เลย ความสำเร็จหน้านี้เห็นไหม ใช้เหรียญอาวุธทองสะสม สองร้อย เหรียญ นี่มันก็ได้สามอัน โอเค เดี๋ยวมัน เห็นไหมครับ ได้สามอันความสำเร็จเนี่ยรายวันมันก็จะมีพวกนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นคลาสของผู้กล้าเป็นวิธีที่ได้เร็วที่สุดเลย เราก็เร่งอัพคลาสให้ไวๆ โอเค เพื่อนๆเป็นไหมครับ เกมช่วงนี้ชอบหลุดบ่อยๆ ผมนี่ไม่กล้าไลฟ์เลย โอเค นี่จะเป็นตำแหน่งคลาสของผู้กล้านะครับ มันก็จะได้เยอะเลยแหละ นี่คลาส F คลาส F บวก นี่เห็นไหมนี่มันก็จะเริ่มได้ที่คลาสนี่เห็นไหม E บวกบวกได้สิบกล่องแน่ พอเราอัพคลาสไปเรื่อยๆก็จะมีอีก นี่ C บวกบวกก็สิบกล่อง B บวกบวกหนึ่งกล่อง A บวกหนึ่งกล่อง นี่ A บวกบวกอีกสิบกล่อง เป็นกี่กล่องแล้วครับเนี่ย สามสิบ สามเอ็ด สามสอง เห็นไหม แค่อัพคลาสก็ได้สามสิบสองกล่องแล้วโอเค พอเป็นถึงคลาส S แล้ว quest มันจะยากขึ้น อาจจะเป็นการอัพคลาสที่ยากหน่อยนะครับ โอเค แต่นี่ก็ได้ถึง สามสิบสอง กล่องแล้ว โอเค เป็นไงครับสำหรับสายฟรี นี่คือวิธีได้กล่อง อ้อ แล้วก็จะมีแบบเพชรฟ้า เป็นที่ผมใช้เลยคือการเอาเพชรฟ้าไปซื้อกล่องนั่นเองนี่เลย อ๋อ มันมีอีกวิธีหนึ่งคือ ผมลืมบอกไป ก็กดเลย ก่อนนะ มันอยู่ อ๋อ อยู่นี่ โอเค แล้วก็เป็นร้านค้า refresh นั่นเองครับ เราใช้นี่ไหมมันจะเหลือ แปดสิบห้า เดี๋ยวมันจะมีออก เจ็ดสิบห้า ก็มีนะครับ เราก็สามารถมากด แรกๆเพื่อนจะมีแต้ม refresh อยู่ก็กด refresh หาได้เลย เห็นไหมแค่ แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เอง ถ้าอยากคุ้มค่าสุดก็รอกดที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ หรือว่าเราไม่รอทันใจเหลืออีกประมาณไม่กี่กล่องเราก็มากดซื้อได้เลย แต่อันนี้จะเป็นการซื้อกล่องละร้อยนะครับผม โอเคสำหรับสายเติมเงินก็นี่เลย เติมแพทเดียว สุ่มได้เยอะเลยแหละ นี่เลยเข้ามาที่ รายรับสุดคุ้มนี่เลยครับ มันจะได้วันละหนึ่งเหรียญทอง สามสิบ วันก็ สามสิบ เหรียญ โอเค แล้วก็จะเป็น พิเศษกิจกรรมก็จะมีนี่เหมือนกันครับ สามร้อย เห็นไหม สามร้อย นี่ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะได้เหรียญสุ่มมาเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีจัดหาสุดเด็ดนั่นเอง นี่ไงจัดหาสุดเด็ดก็เหมือนกันได้ หกสิบ เหรียญ โอเค แล้วก็แพ็ครายวัน นี่แพ็ครายวันก็ ย่อมเยาแต่ก็ได้แค่อันเดียว โอเค แล้วก็ไป ร้านคราฟเพสนี่ เห็นไหมมันก็มี อันนี้จะหนึ่งร้อย มันจะไม่คุ้ม ให้ผมแนะนำก็คือไปที่ร้านรีเฟรช แล้วก็หาเลย มันจะออก เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า นั่นเอง โอเค เป็นไงครับ วิธีหาเหรียญทองที่ผมแนะนำ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อพันซับของผมในอนาคต โอเค แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งกันไว้ด้วยเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ